ทางบาซ่าจะเขี่ยเริ่มเล่นก่อนแล้วครับมาดริดบุกจากซ้ายไปขวาครับเก้าสิบนาทีในยกแรกของเอลคลาสิโกในปีนี้ จะออกหัวก้อยอย่างไร บอลของบาซ่า ตาวข้ามของปีเก้แม่นแม่นก็อาบ้าครับไหลข้างในถึงลูเซสให้มาที่เนมาร์
โอ้โหยิงผิดไปเยอะนะครับเนย์มาร์ โอ้โหตรงนี้เป็นโอกาสที่บาร์ซ่าถ่ายบอลกันดีเลยครับ เปิดพื้นที่ให้กับเนย์มาร์ได้ลองส่องครับแต่ว่ายิงไม่ใกล้เคียงครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ โซเลสแตะคืนมาให้กับเนย์มาร์ครับแล้วลูกนี้ยิงน่าผิดหวังครับ สองคนโซเลสกับเนย์มาร์นี่กำลัง เข้าขากันดีมากๆครับคู่นี้
ครับ เซกิบุสเกตไหลต่อเซกิโรโตโชบาอาครับดูเหลี่ยมนี้ของทากุโตให้ให้ไปที่หลุยส์ซัวเร
โอ้โห
ส
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอบาซ่านี่แสบจริงๆครับ แม่เคาะบอลอยู่พักหนึ่งครับชะลอจังหวะของมาดริดให้ช้าตามไปด้วยครับ พอคู่แข่งเผลอนี่แหวกขึ้นมาได้ครับเซกิโรเบโตและจ่ายเข้ามาโซเลสแบบ ยิงแบบเนียนมากครับข้างเท้าด้านนอกแล้วบอลเสียบเข้าประตูไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับ บาร์เซโลนาบุกมานำแล้วครับโอ้โห
จากเซอร์กิโรโตที่ฝ่าเข้ามาเป็นตัวตั้งต้นจังหวะให้กับบาซ่ามีช่องเลี้ยงตัวขึ้นนำเลยนะครับ
ดูจังหวะการเซตบอลขึ้นมาครับดูครับ วิ่งโฉบมาเอาบอลได้และดูคันให้ครับโอ้เหลือไปไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับแล้วโซเลสยิงแบบไม่จับครับเป็นลูกถนัดยิงแบบดีดๆด้วยข้างเท้าด้านนอกครับเท้าขวาแบบนี้ครับโอ้โหเสียบ เสาเข้าไปผู้รักษาประตูเคลาบาสหมดสิทธิ์แล้วครับ วันนี้เก็บคลีนชีทไม่ได้ซะแล้วครับกับบราบาส
ใช้เวลาสิบ เอ็ดนาทีครับที่ บาร์เซโลนาขึ้นนำเวสหนีลูก้าโมดริชต่อแล้วเลือกขวาธง
โอ้โห
ธงไม่ขึ้นด้วยเอาเรื่องนี้ของสกิลเซอร์กี้โรเบโตไม่มีช่องย้อนมาอีบันลักคิติส
จังหวะแรกไม่เด็ดขาดเองครับเซกิโรเบโต ใจอาจจะยังไม่เด็ดพอนะครับพยายามจะมองหาข้างในนะครับไม่ลองยิงเองครับลูกนี้น่าเสียดาย วิ่งสอดมาดีแล้วครับดูเนสซ่าเปิด เปิดสวยมากครับแล้วบอลตกพื้นมาถึงพอดีครับนี่จังหวะโดนมาเซโลเข้ามาชะลอพอดีด้วย โอ้ลากิติชยิงแบบนี้ก็ไม่ต้องลุ้นนะครับรามอสเข้ามาบังแล้ว
โอเคครับโดนบีบ หนียังมี
นั่น
เกือบจะโดนฉกได้อ่ะยังเป็นบอลทางเรอัลมาดริดอยู่ ลูกาโมริสให้มาที่ฮาเมสโรดิเกรส
ได้ยิงเลยครับเมื่อสักครู่นี้สกิลบุสเกตเกือบจะเสียท่านะครับ แต่ว่าสุดท้ายฮาเมสได้ยิงแล้วก็ไปตรงตัวพอดี
มาที่มาเซโลบันคืนไปที่เกเรตเบลปัดโอ้โหเปิดโด่งโด่งย้อยมาก็เสร็จบราโบอ้าวบราโบพลาดพลาดอย่างนี้ยังมีเพื่อนช่วยอยู่ครับโอ้โหมาเดียวมาช่วยได้
เอ้า โอ้โหสองจังหวะซ้อนๆครับมาดริด มีโอกาส
บอลไปอยู่ที่มาเซโลโดนกับสกิโลเปโต้นะครับให้ ไอไม่ถึงติดเกเรตทางปีเก้ หาช่องมีนะครับ ฝากฝากไปที่เนมาสองศูนย์เลยครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหดูครับ มาดูบาร์เซโลนาเจาะขึ้นมาเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงครับหลุดได้เดี่ยวครับแล้วเนมาไม่พลาดครับโอ้โห เนมาโซเลสโซเลสเนมาอีกแล้วครับวันนี้ ว่า ประตูที่สิบสองแล้วครับในซีซั่นนี้ครับของเนมาจูเนียร์เมสซี่บอกสบายครับแม่ วันนี้ แต่ว่ายังมีเวลาเหลือครับสำหรับมาดริดครับเกมคลาสิโก้นี่สถานการณ์มันพลิกผันได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้ สองศูนย์ แล้วครับบาร์ซ่าขอนำไปก่อนดูความยอดเยี่ยมของอิเนียสตาครับ นี่ครับดึงบอลรอแล้วไม่
โอ้
คือถ้าดูตามเส้นไม่ล้ำนะครับแต่ว่าตัวจะเหลื่อมๆไปหน่อยครับเนมา ยิงลอดทางด้าน นาบาสเข้าไปครับตรงนี้โอ้โหเกือบเซฟได้เหมือนกันครับบอลไปติดท้องแขนนิดนึง ดูครับจิ้มมาเนี่ยครับ สองศูนย์ครับ บาร์ซ่านำ
อ่า อ่าครับฝ่าหลอก
โอ้โห
ดานิโลได้แล้วก็มาเดินกับวาราน เลนจี้ผ่านวารานเกือบมาที่เนมาย้อนลุยส่วนเลสโอ้โหมันอีกตัวเราที่สามเป็นรากิติกโอ้โห
โอ้โห โอ้โหนี่ ดึงมาจนหมดแล้วครับโมเนมาจังหวะนี้คืนไม่สำเร็จแต่ว่ามาเซโลครับเป็นฮีโร่เซฟจากเส้นได้ครับโอ้โหครับให้ครึ่งแรกแค่ สองศูนย์ ครับดูอีกครั้งหนึ่ง หลุดมาเลยครับเนมา แล้วดึงไปหมดแล้วหักกลับเข้ามาแล้วดูลูกยิงลูกนี้มาเซโลยังอยู่บนเส้นลากติดยิงก็ติดวารานครับ ทำให้ครึ่งแรกนั้นจบที่สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเป็นว่า เรอัลมาดริดครับก็ตามหลังบาร์เซโลนาอยู่สองลูกครับบาร์ซ่าได้ประตูจากลุยส์ ซัวเรสครับนาทีที่สิบเอ็ดแล้วก็เนย์มาร์ที่สามสิบเก้าเลยครับ
ถึงลามอส ปัดหักข้อแม่หนามาเซโลฉกได้ส่วนมาเซโลไหลต่อมาที่มาเซโลโอ้โห
อืม เรือใจร้อนครับเลือกที่จะยิงเองกับมาเซโลข้างหน้าเพื่อนอยู่สองคนสามคนนะครับหน้าประตูของบาร์เซโลนาโอ้โห แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับในครึ่งหลังของเรอัลมาดริดครับมีโอกาสที่จะบุกแบบนี้บ้างครับ เนี่ยครับจังหวะหลุดขึ้นมาของมาเซโลยกบอลหนีปีเก้แต่เสียสุดท้ายครับไปจดยิงเอง อืม เข้าข้างตาข่ายเลยครับลูกนี้
สิ่งที่ก็คือว่า พอโอ้โหพื้นที่มีอีกแล้วอิเนสตาไหลให้เนมาเกี่ยวส้นมาที่อิเนสตา
อืม โอ้โห
โอ้โห
มาตั้งให้ยิงสนั่นเลยครับลูกนี้อิเนสตาโอ้โหสามศูนย์ครับสวยงามจริงๆครับลูกนี้ โอ้เป็นการ ทำประตูด้วยทีมเวิร์กนะครับที่ลงตัวจริงๆครับของบาร์เซโลนา โอ้โห นี่ครับเป็นนักเตะที่หรือว่าลงเล่นในกลาซิโก้มากที่สุดนะครับในจำนวนนักเตะที่ยังเล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับ อิเนสตาวันนี้โอ้โห โอ้ดูอีกครั้งครับจังหวะลุยขึ้นมา
คือเนมาตั้งมาให้เนี่ยอิเนสตาก็ยังไม่รู้ตัวนะครับเพียงแต่ว่าโอ้โหพยานต่อเลยครับ
โอ้ไขว้ คือไขว้มานี่ไม่ต้องทำลายครับอิเนสตายิงให้ตรงกรอบก็พอครับ แล้วยิงนี่ต้องบอกตะบันเลยครับตรงนี้เต็มเต็มครับไม่ทีทางครับ
คือ
โอ้โห
คือให้ไปแล้วเนี่ยเนมอ่าอิเนสตาก็วิ่งวิ่งมาตามทางบอลนะครับแต่พอเห็นอิเนสไอเนมาเกี่ยวส้นมาเนี่ยโอ้โหทะยานมาโอ้
อือหือ
โห
มาครับหนีเป็นสามลูกแล้วครับโอ้โหแล้วเลย โอ้โหโดหน้าเบ้ตรงนี้
โอ้ โห โอกาสยิงยังไม่มีเลยครับโรนัลโด
ก้มตายอย่างเดียวสุดเลยเอามามาใหม่
ดานิเอลเวสให้ไปที่เนมา เนมาไหลต่อให้กับหลุยส์ซัวเรส
โอ้โห โอ้โห นี่ครับฝืนยิง
มีขยับมีขยับเห็นแล้วก็แม่นๆกับหลุยส์ซัวเรสกระชอกมา มีครับเนมาต่อทดมาให้กับเลโอเนลเมสซี่โอ้โห
โอ้โหได้สับแล้วครับเมสซี่แต่ยังติดลูก้าโมดริชครับมาขวางไม่ทัน โอ้โห มาครับยัง มีโอกาสลุ้นอยู่ครับบาร์ซ่าประตูต่อไปไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับทางโซเลสหลุดเข้ามา ดิวาลานนั้นดักไว้ได้ก่อนนะครับตัวแรกก็ตอกมาลูกนี้ยิงมาติดวาลานครับ อ่าไม่ใช่
ทางซ้ายดูเบลมาเรื่อยๆโรนัลโดขอแล้วให้ไซก้อยมาที่โรนัลโดก็กินบาโวไม่ได้โอ้โห
ออกมาเร็วมากครับบาโวแล้วขึ้นมายกมือปัด บอล
หาหาที่แม่นด้วยแล้วไม่ล้ำหน้าหลุดเดียวอย่างนี้ของหลุยส์เลสหาเนมาหาอยู่แล้วก็สี่ประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห
โอ้โห โอ้ เหนือชั้นสุดๆครับลูกนี้ลูกยิงของโซเลส ดึงจังหวะรอครับเหลือบมองเลยมาครับหลอกสายตานิดหนึ่งครับก่อนจะยกข้ามนะบาสเข้าไปเลยครับ โอ้สี่ศูนย์ครับโอ้โหบอลแข่งขันวันนี้ มันขาดลอยเกินคาดเลยครับ โอ้โหลุยโซเลสครับมีโอกาสที่จะ ลุ้นแฮตทริกแล้วครับวันนี้ มีความสุขแฟนๆของบาร์ซ่า ดูอีกครั้งนะครับ จังหวะตรงนี้ครับที่ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้ตามเส้นที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ แล้วมีตีขนาดคู่มาครับเนมาโซเลสเลือกยิงเองครับ แต่จะถูกต้องแล้วครับจังหวะนี้ ยกบอลข้ามรอให้ทานานาบาตอนล้มมาก่อนครับแล้วก็ยกบอลข้ามไป นี่ครับล้มแล้ว
จะมีประตู ทะลุมาให้ ตีไข่แต่ไม่เปิดแล้วถึงกับเบนเซม่าเขายังกินบราโวไม่ได้ล้ำหน้าหรือเบนเซม่าว่าโอ้โหวันนี้บราโว ดักจังหวะได้หมดแล้วครับ เข้ามา โรนัลโด สับหลอกหลอกมูเนียเจอสองด่านยกเข้าใน ยกปากมาที่โทนี่โกรส ไปขวาแล้วครับให้กับ ทางอิสโก้อักมาเปิดเปิดมาให้เบนเซม่าแล้วโอ้โหดูบาโวนะครับโอ้โห โอ้โหยังยังยังตีไข่ไม่แตกครับแล้วนี่แล้วก็โซัวเรสเกือบจะสวนสุดทางได้ได้แค่ทุ่มเท่านั้น
วันนี้ได้โชว์เต็มที่ครับคาโดบาโวนะครับโดยครั้งครับ ก็เปิดเข้ามาแล้วเบนเซม่า ได้หม่งลูกนี้มาต้องล้วงออกมาจนได้ครับคาโดบาโว วันนี้จะเก็บคลีนชีทได้หรือเปล่าครับเหลืออีกสิบนาทีครับ
บอลไม่มุมเท่าไหร่แต่ว่าโขกต่อยๆก็ถือว่าปฏิกิริยาของเขาเยี่ยมมากๆนะครับบราโวแรกก่อนพวกที่บอกโอ้โห ดูใส่มาแบบเต็มๆแต่ฟอร์มไม่เป็นอย่างชื่อชั้นของนักเตะโอ้โหอิสโก้ครับ
โอ้อิโก้เอา
เลือดแดงเลยครับอิสโก้โดนแดงโดยตรงเลยครับโอ้โห
อื ม
ไปกันใหญ่เลยครับเรอัลมาดริด
อิ อิ อิสโก้เองก็เหมือนจะรู้ชะตาเลยครับเพราะว่าพอจิ้มแล้วเนี่ยเรียบร้อยพอเป่านกหวีดนี่เขาเดินหนีมาเลยครับ อืมโหยิงก็ เตะหนักเหลือเกินครับอิสโก้นอกเกม ดูอีกครั้งครับ โอ้โหหัวเขาหัวเข่าด้วยครับอันตรายจริงครับอิสโก้ อืม เหลือสิบคนครับตอนนี้ อีกห้านาที หมดเกินไปครับ อิสโก้
ฝั่งของทางบราโวข้างในไปแล้วครับเนมาดวลความเร็วกันกับคาวาข้าว เปิดเปิดมาถึงมูนี่
อืม
โอ้โห ปีเก้โมโหเลยครับโอ้โห
ขาดความมั่นใจมากครับลูกนี้มูเนียยิงแบบโอ้โหกักกักครับแล้วก็ปิเก้อยู่ด้านหลังครับอาจจะเสียดาย โอ้โห คือครับดูปิเก้พยายามจะ บุกขึ้นมาเอาประตูเองนะครับแต่ว่ามูเนียคือถ้ายิงเข้าไปก็ไม่มีอะไรใครว่าเลยครับแต่ว่าพอยิงพลาดเนี่ยโอ้โหโดนบทแน่นอน
แล้ว จบเกมเป็นว่าบาร์เซโลนาโอ้โหมาทั้งอย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ก็ถล่มเรอัลมาดริดคาเบอร์นาเบลเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ครับ ก็ได้สองประตูในครึ่งแรกครับจากลุยส์ ซัวเรสครับนาทีที่สิบเอ็ดแล้วก็เนย์มาร์ที่สามสิบเก้าครับก่อนที่ครึ่งหลังเยสตาประตูที่สามครับนาทีห้าสิบสามแล้วก็ปิดท้ายด้วยซัวเรสประตูหนึ่งครับนาทีเจ็ดสิบสี่บาร์ซ่าชนะไป สี่ศูนย์ ครับวันนี้